วันนี้พี่ลักษณ์จะพาทุกคนมาดูตัวอย่างข้อสอบแบบฝึก Self Test นะคะสำหรับใครที่กำลังจะไปสอบ Self Test Management Trainee แล้วก็เข้ามาดูก่อนนะคะ ในตัวอย่างค่ะจะเห็นว่ามันลากมาจาก NN นะคะไป MO แล้วไป PL แต่สิ่งหนึ่งที่มันต่างกันทุกคนมันคือเรื่องของดอกจัน เพราะฉะนั้นการทำโจทย์ประเภทนี้อย่างแรกที่คุณต้องทำให้ได้ก่อนคือการหา pattern นะคะ pattern มันคือดอกจันขวา ดอกจันซ้าย แล้วดอกจันมาอยู่ตรงกลาง เมื่อเราได้ pattern แล้วแสดงว่าตัวที่ 4 ที่มันกำลังจะไป ดอกจันต้องอยู่ฝั่งขวา ปัญหาก็คือดอกจันฝั่งขวามี 2 อันคือ HQ แล้วก็ KQ มันจะไปตัวไหนกันแน่แสดงว่าเกี่ยวข้องกับตัวอักษรใช่ไหมคะ ซึ่งคุณจำเป็นจะต้องเปิดตัวอักษรภาษาอังกฤษจาก A ถึง Z ขึ้นมานะคะ มาดูว่า pattern ที่ 2 เนี่ยมันเรียงจากไหนไปไหน จากโจทย์จะเห็นว่าตัวแรกมันคือ NN แล้วมันขยายไปฝั่งซ้ายและขวาคือเป็นตัว M และเป็นตัว O ค่ะ หลังจากนั้นมันก็ขยายไปฝั่งซ้ายและขวาคือตัว P และตัว L ซึ่งนะคะ pattern ดอกจันตรงกลางมันดึงตัวอักษรจากล่างขึ้นบนมันเลยกลายเป็น PL ทุกคน จริงๆ ถ้านะคะเป็นแบบซ้ายและขวาจะเป็น LP ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นตรงกลางเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยน pattern จากล่างขึ้นบน เพราะฉะนั้นเราได้ pattern แล้วว่ามันกำลังขยายไปฝั่งซ้ายและขวาเริ่มจาก NN เพราะฉะนั้นตัวที่ 4 ที่มันจะไปต่อค่ะ มันก็เลยกลายเป็นอักษรนะคะ ตัวที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ KQ นะคะ ตัวที่ 4 มันเลยจะลาก pattern ไปที่ตัว KQ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ แน่นอนเราได้ขวาละ ดอกจันต่อมามันคือฝั่งซ้าย ซ้ายมีอันเดียวค่ะตอนนี้แน่นอนว่ามันคือ JR เห็นไหมคะว่าถ้าเราเห็น pattern มันจะทำได้ง่ายมาก พอไปซ้ายเสร็จปุ๊บ pattern มันต้องไปดอกจันตรงกลางก็ไป SI และสุดท้ายก็คือ HT ดอกจัน เพราะฉะนั้นแบบทดสอบจริงๆ มันไม่ได้ยากนะคะ แต่ทุกคนประหม่าแล้วก็ตกใจในเวลาที่มีให้น้อย เวลาที่มีให้จำกัดจนลืมหา pattern ซึ่งสมการนี้เป็นสมการที่ต้องหา pattern 2ชั้นนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะ ใครอยากฝึกแบบนี้สามารถสั่งซื้อหนังสือแบบฝึก Self Test แบบ e-book นะ ได้ที่หน้าโปรไฟล์ตอนนี้พี่ลักษณ์เปิดช่องทางใหม่ผ่าน TikTok เลยด้วยเนาะ คุณสามารถสั่งซื้อได้ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกนะคะ Self Test 100 ข้อซื้อที่ TikTok Shop นะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปที่ตะกร้า TikTok จะเห็นว่ามีแบบฝึก e-book Self Test ตัวนี้ พิเศษถ้าคุณสั่งเป็นเซตเนาะ คุณจะได้หนังสือยังบัตรไปด้วย แล้วก็ได้ติว group class แบบฟรีนะคะ แบบคลาสสอนสดด้วยนะคะ ก็เลือกเอาที่ชอบว่าชอบแบบไหน ถ้าอยากฝึกแค่ Self Test ก่อนก็สั่ง Self Test แต่ถ้าอยากฝึกครบ loop เลย แนะนำซื้อเป็นเซตหนังสือยังบัตรนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือที่หน้าโปรไฟล์ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามอื่นๆ สอบถามพี่ลักษณ์ได้เกี่ยวกับ Management Trainee ทุกคน อยากให้ทุกคนได้เข้าโครงการ Management Trainee แล้วเปลี่ยนแปลงรายได้ 8 ชั่วโมงต่อวันของคุณเป็นนะคะ 40,000 50,000 แล้วแต่ที่คุณต้องการเลยนะคะ